สบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมุกดาวัน Channel คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยมื้อนี้สาวมุกดาวันก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอ่าสาวมุกดาวันหาหอยเดือน้อยเนาะก็อยู่พี่สาวมุกดาวันก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นหอยหยังเนาะแต่ว่าบ้านสาวมุกดาวันเพิ่นจะเอิ้นหอยเดือน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันคือหอยเดืออ่าบ้านสาวมุกดาวันเลยเนาะก็แต่ว่าบ้านสาวมุกดาวันนี่ หน่วยมันจะใหญ่กว่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นหอยเดือน้อยเนาะสาวมุกดาวันเอิ้นเนาะกับอุปกรณ์ที่เราเก็บหาก็สิมีนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นหมากเสียบนั่นเองเนาะแล้วก็อุปกรณ์ใส่เรานี่ก็ นี่เลย <laughs> ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะ ตามสาวมุกดาวันมาเลยเนาะ โดยอ่าสาวมุกดาวันก็ ใส่ชุดเก่าชุดเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เนื่องจากว่าอ่าชุดนี้ก็เป็นชุดพนักงานของสาวมุกดาวันเนาะก็สาวมุกดาวันก็หากินตามอ่าอยู่บ่อนเฮ็ดเวียกเนาะก็ ก็บ่ได้ออกไปข้างนอกก็เลยอ่าอยู่ในนี้เพิ่น บ่ให้อ่าใส่ชุดอันนอกเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลย <laughs> ต้องได้ใส่แต่ชุดเก่าถ่ายคลิปเนาะก็อย่าว่ากันเด้อ มากันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องบ่อนเราที่จะหาหอยเดือก็คือเป็นอ่า สวนกล้วยนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะเพราะปกติสาวมุกดาวันก็ จะอ่าเก็บแต่ช่วงยามฝนเนาะแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นช่วง อ่าเบิด ฝนเนาะก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะก็มาเบิ่งมาชมพร้อมๆกันเลยเนาะบ่รู้ว่าสิได้อั่นพอแลงอยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เกิบบูตพร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องชุดพร้อมก็อืมมามาเริ่มกันป่าแรกเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งกันเลยเนาะ อ่าเราจะเปิด หาตามใบอันนี้มาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หรือว่าเราจะเคลียร์หาเนาะ อุ๊ยตกใจ เฮาอาจะเปิดหาตามใบห่าวมันเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็จะเคลียร์หาตามพื้นหยังมันเนาะ ว่ามันสิมีบ่เนาะ เพราะปกติก็สาวมุกดาวันจะเห็นเพิ่นมาเอาตามสวนกล้วยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืมบ่มีเนาะพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งทางพี่เนาะ เดี๋ยวเอาปลานี่ก่อน มันมีแต่โตห้างเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยพ่อแม่พี่น้อง ได้แล้วหน่วยหนึ่ง นี่พ่อแม่พี่น้อง หน้าตาหอยเดือน้อยเฮา <laughs> ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ปึ๊บ ได้แล้วหนึ่งหน่วย เราก็หาไปเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้กินพอแลงอยู่บ่เนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วนี่ มันสิอยู่แบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยเนาะ ได้แล้ว สองหน่วยเนาะ แต่เมื่อเราก็ต้องขังมันไว้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องคันคือเราบ่ขังมันก็ จะแยะเนาะกินบ่ได้เลยล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าสมุกดาวันบ่ขอหลายเนาะมื้อนี้ ขอเต็มถุงยางนี่ก็พอเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สมุกดาวันก็จะเคลียร์หาแบบนี้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เคลียร์ไปเคลียร์มาแล้วแตนต่อเด้อป้าพอแห้งเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอานี่ได้สามหน่วย มาหาจังซี่ก็ย่านแต่งูแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หือ พ่อแม่พี่น้อง แม่นผู้ใดเอาโทรศัพท์มาถิ่มนี่เนาะ <laughs> โทรศัพท์ผู้ใดเหี้ยนี่มาเอาเด้อ นี่เลยพ่อแม่พี่ เอ ไอ เอส กับ กดปุ่มเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าของผู้ใดเอามาถิ่มเนาะ <laughs> อ่ะก็ปะไว้หม้องเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือจั่งบ่อยากเห็นหน่วยมันเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่เห็นอีกแล้ว อืม ได้อีกแล้ว บ้านสมุกดาวันหาบ่มีได้พี่น้องเอ้ยอันแบบ หน่วยน้อยจั่งซี้สมุกดาวันบ่เคยเห็นเนาะก็ เพิ่งจะเคยเห็นอ่าสมุกดาวันมาไทยเนาะ อยู่บ้านสมุกดาวันหามันก็มีอยู่แต่ว่ามันสิเป็นหน่วยใหญ่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่อยู่พี่มันก็เป็นหน่วยน้อยเนาะนี่เห็นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง อุ๊ย ห้าง เฮาก็มาบ่อนลึกลับแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สมุกดาวันหาย้านแต่งูแหละ เดี๋ยวกันเด้อตากล้องเอ้ย หมุนมาหาจั่งซี้ก่อนเนาะ อืมได้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ได้อีกแล้ว แต่ว่า มันบ่อยากมีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันคือถึกบ่อนมันมีนี่อื้อ มันกองกันเด้พ่อแม่พี่น้อง มีหลายหน่วยเลยเด้ นี่พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งนี่ อันนี้มันสิอยู่ในรูเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าสมุกตะวันก็บ่กล้ามือจกเนาะเดี๋ยวจะเอาเสียม ขุดขึ้นมาเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องอื้อมันอยู่ในเด้อเอิบนี่เนาะ ว้าวพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยพ่อแม่พี่น้องถ้ามันมีก็สิแบบนี้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่เนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แบบนี้เลยเนาะ สมุกตะวันก็ย้านเนาะเดี๋ยว ได้อยู่ประมาณหกเจ็ดหน่วยเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่อนมันมีก็สิแบบนี้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ยังอยู่เด้เนี่ย โอ้มันอยู่ในอันในหลุมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนี่ย เออพ่อแม่พี่น้อง มันอยู่จั่งซี้ตัวนี้ นี่ ว้าวขุดมาทางในแฮ่งหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็ย้านเนาะได้แล้วหน่วยใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อืม คุ้มได้นี่อยู่นี่นะ ได้เป็นสิบ นี่พ่อแม่พี่น้อง ได้สี่หน่วยพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ แล้วก็ขุดหายก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้ นี่ได้แล้ว ตึ๊ดตึ๊ด เบิดแล้ว นี่ เห็นอีกแล้ว หน่วยใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะปกติอ่าสมุกดาวันเอายามฝนน่ะ หน่วยบ่ใหญ่แบบนี้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันจะอยู่ตาม บ่อนห่มๆเนาะอันนี้ก็ มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย้านแต่งูแต่แง่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้ามาหกหลายก็ได้ เบิ่งนี่กันเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องคันว่าอันมันมีหอยแล้วมันก็สิเป็นจั่งซี้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เด้มันสิอยู่ในแบบนี้เลยเนาะ แต่ว่ามันจะอยู่บ่อนซุ่มๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนาะ เห็นว่ามันเป็นขี้ดินจั่งซี้แต่เราก็ต้องเอาไปขังก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืมมันห้าง นี่ก็ห้าง นี่ได้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่หน่วยใหญ่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ โอ๊ยลึบเข้ามาพี่กันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ได้แล้วสองหน่วย ก็อยู่แบบแบบว่าอ่าบ่อน ลึกลับซับซ้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยของแซ่บเว้าแล้วก็ได้เนาะ เพิ่นก็อยู่บ่อนที่แบบว่ารกๆยากๆแหน่เนาะ เนี่ย ได้อีกแล้ว บ้านสะมกนี่หรือว่าเป็นบางเขตบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า อยู่เขตบ่อนบ้านสะมกอยู่นี่บ่มีเลยเนาะมีก็จะเป็นหน่วยใหญ่เบ้อเริ่มเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็จะบ่หลายแบบนี้เนาะ อึ๊บ โอ้ย อ่าก็จะมา ต่อป่านี่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตามสมุกดาวันมาได้จ้า หอยเฮาก็อืมตัวอะไร เต็มหนึงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่อาหารตามนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่พ่อแม่พี่น้องได้อีกแล้ว หน่วยใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่มีทั้งหน่วยใหญ่หน่วยน้อยเนาะแต่เฮาก็มันอึดเนาะเฮาก็จะเอามาเบิดเลยเนาะ ตื่มกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่พ่อแม่พี่น้องหลายหน่วยเลย นี่เลยเนาะบอนเพิ่นอยู่ก็ได้ นี่ถือว่าเฮาหมานเด้พ่อแม่พี่น้องได้สี่หน่วยเนาะ นี่เลย หนึ่งหน่วยสองหน่วย สามหน่วย สี่หน่วยเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้มาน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  หาไปแบบซี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเคลียร์หาตามเหง้าเกาะเหง้ากล้วยเนาะ อ่า มันสิมักอยู่ตามเหง้ากล้วยพ่อแม่พี่น้อง นี่ได้อีกแล้ว <laughs> ได้อีกแล้ว ป่ากล้วยเราก็มีบ่หลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิมีประมาณนี้แล้วก็กับต้นนั้นเนาะก็คือเราหาไปในนี้ก็ก็คือเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เอามาเบิ่งกันเลยเนาะ ใช่ล่ะ นี่เด้ ได้อีกแล้ว แต่ว่ามันบ่หลายเนาะ เทื่อละหน่วยสองหน่วย แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องขอแต่ว่าให้มันได้ตลอดเนาะ มันก็ บ่แม่นแต่มีสาวมุกดาวันหาเนาะก็มีพนักงานหาคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า มัน อยู่แบบซี้แหละแบบ แนวอยู่แนวกินตามบ้านนอกเราเนาะก็อืม ก็แบบซี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เจ้าหาแหน่ข้อยหาแหน่เนาะมันก็เลยบ่อยากมีเนาะ ตึ๊ดๆ มาแรกแรกสาวมุกดาวันก็บ่กล้ากินเดะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแบบ คือจั่งว่าแบบย้านหอยเบื่อเนาะแบบ อ่าคันช่วงยามฝนหั้นหลายเดะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแบบ คนหลายเลยแหละแบบอันเวลาฝนตกเนาะมันก็จะไต่ตามอยู่นะแต่ว่าช่วงยามฝนนี่ เขาเจ้าจะ จะกินก็ จะบ่ปานใดเนาะ ก็แบบว่ามันหน่วยน้อยเนาะยามฝนเนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องยามฝนนี่มันอ่า มันบ่แซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้องมันบ่คือช่วงแบบยามมันอึดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> คันคือว่ายามมันอึดนี่มันแซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้องคันคือว่าช่วงมันหลายแล้วมันจะบ่แซ่บเนาะ <laughs> เราก็ถือว่าได้เติบหนึ่งใดๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ ก็ถือว่าสมมาพาควรเนาะอืม สาวมุกดาวันก็ได้ประมาณนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า อืมใกล้พอแลงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่เราก็ จะหาจนทั่วนี่แหละเนาะแล้วเราจั่งค่อยเซาเนาะ แล้วมาหาเบิ่งกันเลยเนาะ ว้าวมีอีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งนี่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  นี่พ่อแม่พี่น้อง ได้แล้ว สองหน่วย สามหน่วย อืม มีสี่หน่วยพ่อแม่พี่น้องได้สี่หน่วยแล้ว ว้าว นี่ คู่ครองพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันก็จะอยู่ตามพืชใบตอกใบตองเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่เราก็ต้องหาเคลียร์หาแบบนี้เนาะ นี่เลยพ่อแม่ก็อยู่แบบนี้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่แบบนี้เลยเนาะ แต่ละสามหน่วย มันก็มีทั้งหน่วยห้างหน่วยบ่ห้างเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ บางตัวมันก็จับตามใบตองหาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขออ่าอนุญาตเสียงเคลียร์ใบตองเนาะพ่อแม่พี่น้องเสียงมันก็อยากดังเลยเนาะ สวดสวดสุดซาดเนาะ นี่ได้แล้ว ยามพักเถาะพักเที่ยงเฮาก็หาแบบซี่แหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องในแต่ละมื้อก็ได้ หาแนวอยู่แนวกินแลงเนาะ <laughs> บ่พูดว่าเฮาสิไปร้านค้าก็ ร้านค้าไกลเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ เฮาก็หาไปแบบซี่แหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า อยู่ตามบ้านนอกคอกนาเฮาเนาะก็แบบแนวอยู่แนวกินมันก็สิบ่อุดมสมบูรณ์ตามอยู่ตัวเมืองเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องหอยเฮาก็สิได้ประมาณนี้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็รู้สึกว่าพอแรงเติบอยู่เนาะก็ถือว่าอืมหลายเติบเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาเมื่อ ต้มหรือว่า ก้อยนี่ก็ถือว่าอืมแซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหอยเดือเนาะแซ่บกะสมุกตะวันก็สิได้ประมาณนี้เนาะกะ มันบ่อยากมีปานใดเนาะก็เพิ่นหาตัวหาแน่กะอืมก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็พอแล้วแรงเนาะโดยกะสมุกตะวันก็สิขอจบคลิปลาพี่ลาน้องส่ำนี้เนาะคนใดที่เข้ามาเบิ่งก็เป็นกำลังใจให้สมุกตะวันแหน่เด้อจ้าเด้อเพื่อให้สมุกตะวันมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะก็เป็นเวลา สองสาม มื้อแล้วเนาะที่สมุกตะวันบ่ได้อัปคลิปลงเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อสมุกตะวันก็ขอมกขอบใจหลายๆเด้อสำหรับคนใดที่ติดตามสมุกตะวันเนาะ ขอบมุกขอบใจหลายๆจ้ะสมุกตะวันไปก่อนเด้อจ้า